สิได้แล้วนะย่างอีน้อยนี้ก็สิได้เอาอ้อเลยนี่ป้อตัวหนังแฮมมันนะ โอ้คักเลยนี่นะ แบกำลังพอดีกินทุกคนนะ
เออ
อืม
ปรุงหลายๆ
เลิศมันมีเสื้อกับยาเฮ้ยยัดใส่มากินตำหลังครับ
ตับมันทุกคนหมานคักอะไร
ปอนได้ด้วยก่อน มาทางโง่
เสแต่บ่มีพัก นี่มาตำหลังเฮอขลำมันได้
เออพอดีเอาไปตื้มหูเจ้า
โอ้ปีงเฮานี่
เดี๋ยวเจอ โอ้บ่เฮมมีงานนี่
แดงใจวายเพิ่นว่าเพิ่นซ้ำบ่ได้กินเพะกินแพะเพิ่นว่า
แล้ว
บง หมอ เอาทุกคนกราบทักทายสบายดี สวัสดีตอนเช้าๆทุกคนเลย ช่วงนี้ก็บ่ได้อ้อป้าอ้อเผือทุกคนบ่ได้พบกันตั้งแต่หึงแล้ว พอดีมาบ้านผัดพอดี พอค่อยเอาแบ้มามันแบ้ลักทุกคนเลย ก็เลยเอามาเจ้าขายเฮือน ทีมงานวัยรุ่นไทยบ้าน มาเฮ็ดโคกินหุ้มกันกินทุกคน ผู้ละแสนผู้ละเลอ เอาแล้วกลุ่มเฮ็ดไปเลยนั่นหองแก๊กๆเลยนะ <laughs> เนี่ยแซ่บได้ทุกคนมื้อนี้นะมาเลยทุกคนได้กินซอยจุมื้อนี้นะ เพื่อมือสังหารนะนะ เสียตาบ่
ใช่มันไล่ลอยซื้อไปเนี่ย
อย่าเฮ็ดได้จนอ้อมคอจิตยังมีเห็นเส้นเลือดซะได้ เอาเลิศแล้วทุกคนนะว่าสิเฮาพุ่นแหละเฮาไปโลอยู่ หมอต้มเฮาขางอยู่แต่พุ่น หิวไปเลย มาฮอดแล้วก็ เลือดมันกำลังกระบาดเลยทุกคนเลย นะ ลองมันก่อนเด้อ แดงใจวายอยู่ ของแซ่บอยู่กับผู้มาก แซ่บอยู่พอดี หมอก็เดือดเลย ขูดหัวนอนแล้วก็มา อบฟาง เพื่อหนังมันแห้ม กินแซ่บ กินหนังแห้มมัน
กี่อัน เออเอามาทาอยู่ทางกันเด้อ
กับไฟนะหำนะ กระทาอยู่
มีอยู่อยู่แต่ผู้
อ๋อบ่สุกสายคืนนี้นู้ตา
อืม
พลาดแล้ว
อย่างอีด้านนี้ก็แล้ว
เราจังจี้เอาว่าตีน
สิได้แล้วนะย่างอีน้อยนี้ก็สิได้เอาอ้อเลยเนี่ยป้อตัวหนังแฮมมันนะ เหลืองห้อยๆอยู่ทุกคนเอ้ย เป็นแต่แซ่บอยู่นั่นนี่ อ้าวบัดนี้คือสิโอเคแล้วทุกคนเลยข้างนี้นะจนไหม้จนเตะแล้ว ตีนมันนั่นมาแล้วเฮาจังมาตัดแล้วมามาจี้น้ำหลังก็ได้เนาะ
ไปจังหวะเลยวันนี้นะ ล้างวะ
ล้างเลย
หมดเลยโคตรขุนบ่
เตง
ปะไปเตงพูปะ โอ้คักเลยนี่นะ แบกำลังพอดีกินทุกคนนะ กำลังพอดีเลยแบซื้อประมาณซื้อนะ หนังแฮมมันนะเบิ่งดูซะ คือมาขูดมาเหลืองห้อยๆอยู่นั่นน่ะนี่นะ ว่า
บ่ต้องเว้าดอกลา เอาเก็บไว้สาคำว่าห่วงลา ปล่อยให้คนที่ผัวคืออายได้สาใจกับฮักที่อายปัน เวลาดีของชีวิต ที่อายความฝันบ่ทำสัญญา มีความว่า บัดสิไปเว้า ความผูกพันเนิ่นนานที่ผ่านมา
ทางนี้พะแนกเบ้าสินเพิ่นพะแนกดินขี้ได้บ่สินได้
ดินขี้เต็มมือเลย
<laughs>
เมามาแล้วดินขี้หมอนี่
อ่า มาฮอดก็ดินขี้เลยบ่สิน
ว่าจะหอดได้ สักสักเคิงแล้วแบบนี้นะ
เออ
เนาะ เอาอีก ม่อนบ่ลุกเลย
เมยโทแล้วมันหมดติดเคิง
โอ้
อืม ผ้าขี้ริ้วมันเนาะ สบายนาง
กระเพาะแพะ
อ๋อโอ้ต้อง ชุดๆทางนั้นก็สำเร็จแล้วแล้วทุกคนเลย
เออมีพ่อ
ขอลองตับมันก็
เออมีพ่อเลยเพชรแล้ว
เอาไปขอลองตับนะเขาก่อน
ลีมาลินอ้อนแต่เขา
บีมันเซอร์ละเฮ้ย
เชื่อแล้ว
เซอร์เหรอ
เบิกเสือเล็กใกล้นี้
อันนี้อันนี้จะเฮ็ดนะเลยนี่นะ ปิ้งบ่ เออเฮาเฮ็ดแบบปิ้งเอาเลยบ่ปิ้งสำลามา โนโนะ
เออปิ้งสำลักอะไรก็สุกๆได้บางทีแบบผู้ผู้หญิงเขาบ่ได้
บ่ สุกๆแบบ แบบน้ำตกเฮ้ย
เออแบบน้ำตกแล้วก็แบบสุกข้างในแบบผู้หญิงเขากินบ่ได้
เออ พูนะผ้าขี้ริ้วมันนะนะ
งามเนาะคือหรือ
โอ้โต คู่กันหน้ามันบ่ใหญ่เลยทุกคนเลย สมมันน้อยเลยเบเนาะ มันใหญ่สุดเลยซำนี้นะนะ เห็นปะ
หน้าบ่เลย
คันหน้า เบิ่ง
มาเห็นแต่เรามาสิว่า
ตับมันทุกคนเลยหมานคักอะไร สุดๆ
น้อง จิวจูสดๆเลย
อ๋อ Phranpha-พาซอยจูเลยนะ
โอ้ซอยจูเลยได้
เฮ้ยเขาจะได้มีดได้ไปตัด
โอ้เสียแต่คันหน้ามันน้อยทุกคนเลย คันว่าสักคันหน้ามันใหญ่คือสิคัก นะ แก้วเฮาถ้าได้มีเพมาลงเพเฮาถ้าได้อ้อสุก ยังเอาไปอ้ออยู่ แจ่วแห้งเซอร์บี
มาแล้วมาแล้วเฮ้ยมาแล้ว
อืม อื
พอบ่
มโอเค
หลายๆเนาะ เออปล่อยลายๆแล้วมันเพลายๆแล้ว
เจออีกก็ได้
เออ
อืม
ปรุงลายๆ
เลิศมันมีเสื้อกับยาเฮ้ยยัดใส่อีกมากินตำหลังทำมันมา อ๋อกระกระดอแล้วนี่
ชัดเจน
เพกับเพของแท้
อืม
กาปิ้งหลายใช่ป่ะเฮ้ยนี่นะเขาเชื่อเอิบน้อยเอิบหลายนะปิ้งหลายใช่ป่ะ
นี่กระดูกคางกระดูกคีงพวกนี้นะ
เอิบหลายเนาะ
เสียตีมีพัก
อันนี้หั่นซอยนะสีมันแน่นนะ ชุ่มปิ้งนะชุ่มสีมันบ่แน่นนะ
บ้านยังบอกกัน จาน
หั่นซอย
ผู้หญิงเขากินซุปบ่
เออแน่มาแล้ว
ปิ้งเขาจะได้ผู้สาวตัวนั้นเชีย
ปิ้งแล้วนี่ต่ำเครื่องเอิบ
ผ่านม่อนก็มาบัดนี้
บอกเล่นบอกผู้บ่าวนะคือเสียบารมีทำเลิศ
สบายดีสบายดีทุกคน
หากระตื่นนอนบ่พันม่อนตื่นสาย
อากาศตื่นนอนตื่นสาย
<laughs> นี่นี่มาตำหลังนะเฮ้อขลำมันได้
เออพอดีเอาไปตื้มของเจ้าเจ้ากับปานตื้มตื้มห่ำสนุกบ่จะได้บ่เลยแหล้ว
ตื่นหำ
คืนนี้กินข้าวเฉยๆครับแต่กินข้าวเจ๊มากปกติ
นี่นะขลำมันเฮ้ยพอดีปัดปัดปัดตุยแจวเลยนะ
บาเดียว
เอาบ่แล้วเขาเอาหนังมาอ้อป้าเลยได้
เอาก็เยอะเอง
เออกันเอาหนังงอใส่เจียเลย
เออเอาหนังมันออก
เลิศมันเป็นในลำ
เยอะมากอ่ะ จักมาตอนเลิกกัน
อืมตัว เบิ่งเบิ่ง
มามาตอนหมู่แบบ
มาฮอดตอนแรกแต่ว่าหนังอยู่นี่ให้มันต้มอยู่นี่
ผ่านม่อนเฮ็ดเลยพวกแดงใจวายอยู่
เออมาตอนหมู่
แล้วไปตั้งแต่ตู้มา
ไปไปตอนหมู่โมแล้วหมู่จังในเรื่องยุ่นกินมันไม่ได้หาได้มันตอนหมู่โมนั่นนะ
สุดยอด
โอ้ยมันหญ้าเยอะจนนั้นแล้วไปเว้ยทำเส้นเข้าไปมันเป็นอันนั้นเลยนะ
โอ้ย
กิน
ครั้งแรกกินข้าวโพดนั่นนี้นะ
กาแฟจ้องหนึ่งเส้นจ้องหนึ่งก็ไปแบบห้าเต้กำลังเมากำลังเส้นเป็นพึ่งกำลังฟ้อนได้ด้วยบ่ห้าทั้งโง่
นี่ ตับหวาน ผีมันมาแน่นี้มันก็แซ่บแล้วแหละ
เอา เลิศนะเสี่ยง เอาเลิศผู้เสี่ยง
กระตับสีนั่นนี่
เลื่อนเลื่อนนะ
เสแต่บ่มีผักกำพูผักอีเลิศเนาะ อืม
เบเบอยู่เฮิรนนะวะ
ยำยำยำเสือเจียวได้ไหม
อัน กินแนวมันแซ่บนะ
ยำยำเสือเจียว
คือเฮากินตอนกินข้าเคียงในนี้แหละทุกคนเลย
แน่มันแหละ ส่วนห้อย
หลังจากที่เฮาไปปรุงแล้วนั่นน่ะ
ส่วนห้อยสู้บงเราบ่แซ่บน้อย
บ่แซ่บ
ข้าเข่ง
ถ้ามันแซ่บนะคือตอนข้าเคียงข้าโค้งนี่เนี่ยคือว่าแซ่บสุดแล้วการกิน
จะแลเฮานอน
สำหรับอัน วัฒนธรรมการกินบ้านเฮาอะนะบ้านนอกบ้านนาเฮานั่นนะ
เนาะ แม่นแล้วนายพรานเอ้ยความจะแล้ว
<laughs> มันก็ต้องแบบนี้
อืมเอามักนั่นนี่ละ
อ่านี่ ใบพัก กระตับเฮา นะ
อืม
บุ้ย
อืม
บ่
อื้อหือ
แสนห้านะอยู่นี่มั้ง ฟังสิ่งเรื่องมันนอน
เอาบ่คลำมันนะเบ้า เบ้าเอาบ่คลำมัน ปาดเลยนะนุ
ซอยเลย ซอยเลย
อืม
เบิ่งเอาสามสี่ดอกนั่นเลย
นี่
บ่ถ้าเบรกคือนี่มันได้เอาไปกินต่อใช่ปะ
เลยจะไปนะมั้ง
อืม นี่สามสี่มื้อนี่ละ เดือดสองก็ไม่ลูกเขาเฮ็ด
อือ สุดใจ
อันนี้ก็คักได้ เป็นคอยเจอตัวซ้ออยู่
บ่อยๆเสียงจมบ่อยๆไป
เออคอยเจอตัวซ้ออยู่
แล้วก็เลี้ยงสิ่งให้แล้วจะได้
เอาแล้วเฮ้ย อันนี้นะมั้ง
เออ
เอาก็คักนี่นะ
ให้บ่
สุดใจนะ
อืม เห็นควายเลยเห็น
อันนี้นะวะ แล้วมันมีแต่ตัวคักเฮ็ดนะเนาะ
เฮ็ดเอาก็ได้
อยู่บ้านเลยก็ติดเจอ
มื้อนี้กินข้าว
กินบ่นี่เฮ้ย
ซอยจุกับวัยรุ่น ไทยบ้านทุกคนเลยมื้อนี้นะ ไทยบ้านนะวัยรุ่นสไตล์บ้านๆ
เนี่ยเอาพวกแกมันก็ได้
วัยรุ่นนะปอด
ไม่ปุ๊บ
แซ่บๆมื้อนี้
เอาก็มา
อ๋อ
พักนี่มันนี่เอาหน้าอะไร
มันตีกำลังได้ฟิวเขาสร้างเขาปีนขึ้น
เขากำลังไหน
เออ
กำลังกำลังโอน กำลังมากครับ
เขามีคนเซฟ
กินข้าวมีแซ่บนั่นแหละคนเฒ่าเขาเอิ้นว่าเริ่มเฒ่าอะไรนั่นนะ
จะบ้าแล้วเนี่ยมันยังค้าง
<laughs> คนเริ่มเฒ่าเจ็บอ่อนๆแอดแล้วกินทีเลยก็มีแซ่บเลย
แห้งแล้วเฮ้ยดูนะ แห้งเลยเนาะ ชิเลยบ่ตัวเอิบ
หน้ากำลังตามเครื่องเออ
อืม
โอ้แล้วแป้หลานมาแป้เนี่ย
เอาคำง่ายๆดูม่อน
คำตัดสวดบ่เฮ้ย
คำแต่โชดเนาะ
โอ้บ่แห้งมีงานนี่
อืม
อืมแซ่บแซ่บ
กิน กินอันนี้แหละแซ่บ ตอนเฮาเฮ็ดโคกินข้าวโพดแบบนี้แหละแซ่บ
มาเอ็มมีเอา
กินไม่ได้ยก เอาคลามบ่
เป็นหอมซ้ำ
ถ้ามันได้ได้ได้พอเขาได้
หอมจะไปใส่ครับ เขาบอกนะหอมแล้วกินได้ได้ หอมเฮาดังนะ
แซ่บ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 พี่น้องเนาะ ไอ้น้อย
ส่วนรถบ่
เอาคำใหญ่ๆมองดูเบาสิน
คำตาสวด
คำตาสวดเบิ่งดู โอ้เบาสินเพิ่นมักแบบแดงใจวายได้ทุกคนเลย
เบ้าลอยเพิ่นหลับบ่
เพิ่นบ่ได้กินแบบแดงใจวายเพิ่นว่าเพิ่นซ้ำบ่ได้กินเพะกินแพะเพิ่นว่า บ่ หมอ เป็นจังไดล่ะโอ้ยกโป้
นะถ้าถ้าเอาบ่นี้มานะ
ยกโป้แถมก้อยฮะ
เอาบ่นี้มา
เอาดอกมา
คันเทน่าอ่ะ เฮ็ด
คันเทน่าที่เฮ้ยโมเมนต์ไหนนี่นะผักขี้ริ้ว
สามสิบกีบนู้พักคีริว
เออสามสิบกีบ
พักคีริว
สบายมัน
ชิ้นอย่างเป๊ะอยู่แบ้นี่นะ
ยังหน่อยเนาะ
ซอยไม่เด้อตัว
เอาเอา กินแล้วตัดส่งพื้นตลอดละลาย เออ บ่มีกินนะมันบอกยาตัดส่งพื้น พญาติ พญาติมันคุ้มไปซะเลย
พยาธิเลยนะ
เอาละอย่างนี้โน่น ตัดส่งพื้นกินแบบ
อ๋อเออเดี๋ยวมันกินเลย
เออมันกินอยู่โหโน่น
โบราณ
ว่าเพิ่นไม่ดื้อเพิ่นไม่ดื้อได้
ผมเห็นมันกี่โมง
จับเห็นมันกินอยู่เท่าไหร่
อ้าวเหรอ อ้าวจะเลยเจออะไรเติบขึ้น
กินสามสิบกินมื้อนี้
เงินเต่าให้เลย
อ่าต้น ตอนโลโลทุกคน
ไว้ไว้ซื้อน้อมซื้อนั่นก็ได้
ตอนโลโลเลย
อ๋อไว้ไว้ซื้อน้อมซื้อ
บ่ได้กินแต่หึงเลยทุกคนเลยตั้งแต่งาน มางานนั้นเพิ่นมาม่อนแล้วก็ทับวันนี้แล้วหาก็ได้กินวันนี้แหละ แซ่บ
เอากิน
เอาเพื่อยามาออกกันพูดแล้ว
อ้าวว่าแต่แรงกินแล้วเดี๋ยวเนาะ เมาดีรอแล้วไหม เออเอากันเออ เรื่องบีบอล
นะ สุเพ
ก็น้อยอยู่เลยนะเลยนะ
ที่ห้องมีกายนะคันมาตรฐานก็ คันมาตรฐานก็
เบิ่งลอง
กายมานอนมันก็หอมทนเยอะอ้อ
โตเลิศก็มานี้ทุกคนเลย เลิศมันสามารถคักอะไรนี่นะ
ตัวอยู่ป่าทึกขึ้นคือสั่งปีก
อ๋อตุกบันตุนตู้คักเลยทุกคน แนวแซ่บแล้วนี่นะ
ดิบนี่
อืม
กินได้ว่าจะอ๋อด่านนะ
อือหือ
เมื่อแรงขึ้น
ขอโทษขออภัยนำสำหรับผู้ที่บ่กินดิบ
หลานเลย ตัวเยอะบอกต้องลืนได้ตัวต้องเอาความมั่น
แซ่บทุกคน แซ่บแซ่บ
เดี๋ยวลุ้นเขาเลิกกับไปเราจ้ำปุ้ม
สามคืนแล้ว
อืม
เป็นคนสีมาแล้ว
โอ้แดงใจวายเลยนี่
ย่อซื้อมาแล้ว เอาเอาเอาเราเรื่องเงินเด้อ
บ่สินเพิ่นมักเลิศเลยนะ
บ่ได้เอาไว้แต่งแอมเจ้าแล้ว
ตายละ
เอาไป
กึบ
เอาเอาจ่ายครับแต่งแอมเป็นสี่แสนแปด
ว่าตายผู้งานที่ด้วย
อร่อยไปเพื่อคือบ่เห็น เออ มาแล้ว
สวัสดีพี่น้อง
เอิ้นถามหาแล้ว มาแล้ว เออนอนแล้วได้
เอาไปเถอะ
นอนเต็มอิ่มเลยเนาะ
ยันพักมันจะ
ไปตีใกล้
เพื่อก็ลืมข้างญาติแล้วทุกคนเลย ข้างญาติแล้ว
อิ่มแล้ว
ยั่งเลยแต่ปิ้งถ้ากินปิ้งพอแล้ววันนี้นะชวนกินอันนี้เฮากับบไดกินลงลายแล้ว เพื่อก็อิ่มมาแล้ว อืม ไอ้มัก ปิ้งซอยแก้มบักสองเช้าไปนั่ม คักเนาะบ่สิ <laughs> ดูมันฟักโอบทุกคน
หมดอยู่บ่นี่
ฮะ
ฟังรถ เขากดอยู่มือเขาอยู่
มอนฟังแนวเนาะมอ
โอ้ปีงเฮานี่คืออะไรทุกคน ยังข้างหนึ่ง ยังข้างทางหลุม
เอาให้แม่สุกๆเลย
เอาแบบสุกๆบ่เฮ้ย
เออ ให้เสียกล่องเพิ่นกับคุยเขาเอาสุกๆรถ
ตัวนี้เออปิ้งตัวนี้
เล่นน้ำตาลตาล
ปลามีแต่มดจังเลยเฮ้ยกระยามันเนาะ
เอ๊ะไหนละ
ตามมาเดียวนี่มดกระยามัน นี่พานมอนเป็นเซฟมานี่ เป็นโซ่ฝีมือโค
โคอบนี่นะ
โคอบ
เห็นว่ามันจะเจ็บ
เมนูปิ้งอันนี้นะ เสียมอนเพิ่นกำลังจัดการ
โอ้ย
ย่ำซับ
แซ่บเลย
ย่ำอย่างเดียว
แซ่บๆเลยเป็นโพโค่วันนี้ทุกคนเลยนี่
นี่บ่สินเหมือนกับ เป็นพ่อโคที่ดีเลยบ่สิน จึงพ่อสาวนายอนจึงมัก
แซ่บ น่า
<laughs> อ๋อป้าเมื่อกี้นี่เงาเงางอยๆเฮาบ่ฮู้จักว่าเป็นวันเกิดสาวน้ำอ้อย
โถมีภาพไหมครับว่า
เฮาพระ มีผ้าเพิ่นเฮามาเฮาพาพยายามแหวน่ะเงา
ต้องพยายามเหวเนาะ
เออมีมีป้ามีโอบ่เลยบ่ได้เสียวันเกิด
แต่พวกแล้วสาว
สาวน้ำอ้อย
สาวน้อยก็ บ่ชินไปชิเลอร์แซดไปหาเมียนะ
เออ ได้ยินข่าวว่าสอนรถสอนท้ายจักสอนท้ายเพิ่นว่าบ่สิ้นไปอยู่แต่ด่านพ
พากันอีกแล้วบ่
ผักบ่
ผมชอบกระซ้ำนี่เนาะเนาะ
เออใช่นี่แหละ
ครับ
โอ้ปิ้งไส้เกลียวอันแข็งทุกคนเลย
ก็สุดยอดเท่านั้นแล้ว
เออ เชฟสินเพิ่นกำลังจัดการ
วันนี้คือมือพักผ่อนนี่เนาะวันนี้เนาะ
เออมือพักผ่อน
หลังจากที่ไปยางดึงยางป้ามัน
<laughs>
เมยอิดหิว
เมื่อยเลย ไปหากินอยู่ดงอยู่ป่ามันอืดมันยาก
อิดหิวเลี้ยวลิ้น
กินอยู่บ้านพี่มันยังสำบาย
ไว้เอามือแต่เฮ้ย
นะ เอาไปเสิร์ฟวัยรุ่นเขาก่อนทุกคน วัยรุ่นนะป้อน อย่าเหมือนแล้วบ่เฮ้ย ฮะ ยุ่มเลยได้สูตรนี้ยุ่มเลยได้ อ่า
ขอบคุณขอบคุณใหญ่เลย บอกว่า
เฮ้ยเฮ้ย
แนมงาม
แก้วเอ้ย
อ่ะยุ่มเลยยุ่มเลย
แม่แม่ ผมเป็นสินมาแต่ เออเจอแล้วบางเธอ ฮะ
เออ
พี่ครับ
หมดเลยนะมั้ย
สินม้ากูกินเลย สินแม่เนี่ยแม่นะ แม่เหรอ
เพลงกับเฮากับบรรยากาศหนังซิ่วอีหลีทุกคนเลย <laughs> จากหนังซิ่วบ่เป็นหนังซิ่วแล้วยืนซิ่วแล้ววันนี้เพลงมันเดือดเลยดิ
ไปนอนน้ำผู้สาวอยู่
อ่าลองมาก่อน
เจ้าของอาหารอยู่ใส่
อันนี้ของสุก เอาทุกคนกินข้าวกินน้ำอิ่มแล้ววันนี้ก็สิได้ยาวต่อก่อน
เออ เออ
นางซิ่วทุกคนเลย เฮิงๆพบกันเท่านึงทีมงานนะปอดเฮา
สี่
วัยรุ่นวัยรุ่นบ้านๆ
สี่
<laughs>
เบิกเงิน
พูดแล้วทุกคนเดี๋ยววางเวะจังสิได้ออกป่าเอ๊ะเดี๋ยวคลิปนี้ก็บ่มีผู้หลายๆขอขอบคุณเจอพ่อแม่พี่น้องที่มาติดตามรับเบิ่งรับชมเดี๋ยววิดีโอหน้าพอได้ไหมทุกคนไปละทุกคนบ๊ายบาย
เบิกเงินเก้าแสนเฮ้ยเอาเงินส่งมาได้เก้าแสน